รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนกครับ
สวัสดีค่ะพี่ว่าน
ผมว่านภูริพุ่มพวงครับ
และดิฉันนกสุริพรดวงทองค่ะ
เราทั้งสองคนนะครับอยู่ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ณ ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านบ่อหวีตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ
โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้เข้ามาทำงานและฝึกอบรมเรียนรู้ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวให้ผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไปให้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 จังหวัดราชบุรีจัดงานกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พลโทธรรมนูญวิถีแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 1 ประธานพิธีเปิดงานกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ณ ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านบ่อหวีตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ
โดยมีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานข้าราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่และประชาชนจังหวัดราชบุรีร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้อง
และได้ทำพิธีเพาะพันธุ์ข้าวพระราชทาน พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 พร้อมปล่อยปลาลงบ่อในฟาร์ม 15,000 ตัว และปล่อยลงแม่น้ำภาชี 100,000 ตัว พร้อมปลูกต้นไม้ต้นรวงผึ้ง 10 ต้น ต้นอินทนิล 599 ต้น ปลูกต้นฟ้าทลายโจร และร่วมกันปลูกข้าวด้วยวิธีโยนและวิธีดำนาครับ
เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้ม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้มีรายได้และพึ่งพาตนเอง รวมทั้งมีความรู้จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ มีแหล่งอาหารให้กับตนเองและครอบครัว รวมถึงชุมชนอย่างยั่งยืน
โดยโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านบ่อหวี มีพื้นที่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ 30 ไร่ มีการปรับพื้นที่เป็นโคก หนอง นา การทดสอบระบบไหลเวียนของน้ำภายในแปลง การปรับปรุงบำรุงดิน การปลูกผักเศรษฐกิจ รวมถึงส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่เนื้อ ไก่ไข่ แพะ และหมูหลุม อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ปลูกฟ้าทะลายโจร เพื่อส่งเป็นวัตถุดิบผลิตเป็นยาเม็ด โดยมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ 50 คน เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และผู้ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ครับ
เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคน
รายการคืนคุณให้แผ่นดินนะคะ ได้ประมวลภาพและบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วย จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคย
ช่วงต้นรายการนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมภาพและบรรยากาศโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ณ ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านบ่อหวีตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีไปแล้วค่ะ วันนี้รายการคืนคุณให้แผ่นดินยังได้รับเกียรติสัมภาษณ์ท่านพันเอกมนิตสิริรัตนากูล รองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1หัวหน้าจิตอาสา 904 ภาค 1 มาพูดคุยเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 อีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมว่านภูริพุ่มพวงนะครับอยู่ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ณ ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านบ่อหวีตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้รายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์ท่านพันเอกมนิตสิริรัตนากูลรองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 ในฐานะหัวหน้าจิตอาสา 904 ภาค 1 จะมาขออนุญาตให้ท่านได้พูดถึงฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณว่านครับ
ท่านครับแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านท่านได้น้อมนำมาปฏิบัติอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับด้วยเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยพสกนิกรที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ในการดำเนินการในครั้งนี้ฟาร์มตัวอย่างได้น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่การบริหารจัดการที่ดิน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วน 30 30 30 10 โดย 30 แรก จะเป็นการขุดบ่อน้ำ 30 ที่ 2 จะเป็นการทำแปลงนา 30 ที่ 3 จะเป็นการปรับพื้นที่เพื่อทำแปลงเกษตรปลูกไม้พืชไร่และไม้สวนรวมทั้งการปลูกป่า 10 ส่วนสุดท้ายจะเป็นการสร้างที่พักอาศัยและโรงเลี้ยงปศุสัตว์ครับ
เหมือนกับบริเวณที่เราอยู่ณจุดนี้ใช่ไหมครับที่เป็นฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ก็คือโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ เป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดจากโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยโคกก็คือการนำดินจากการขุดบ่อน้ำมาปั้นเป็นโคกสำหรับการปลูกป่าและพืชไร่ หนองก็คือการขุดเป็นบ่อน้ำสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง และนาเป็นการปรับพื้นที่สำหรับการปลูกข้าวไว้บริโภคทั้งปีครับ
ท่านครับแสดงว่าประชาชนคนไทยก็ไม่ต้องรอเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศแล้วใช่ไหมครับท่านครับ
ถูกต้องครับ จากในอดีตคนไทยมักจะใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตนเองเต็ม 100% ทำให้น้ำที่จะใช้ในการ ปลูกพืชในช่วงหน้าแล้งไม่มี จากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านต้องการให้ประชาชนทุกคนมีน้ำต้นทุนในที่ของตนเอง เมื่อหน้าแล้งเราจะใช้น้ำไปได้สักระยะหนึ่ง และเมื่อน้ำหมดเราจึงขอรับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลต่อไปครับ
และแบบนี้ประชาชนคนไทยทุกๆคนสามารถเข้ามาดูศึกษางานต่างๆของทางฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ในครั้งนี้เพื่อนำไปเป็นแบบอย่างในพื้นที่ของตัวเองได้ใช่ไหมครับท่านครับ
ได้ครับ ปัจจุบันนี้ก็มีประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา ก็เข้ามาดูการปฏิบัติการทำงานของผู้ใช้แรงงานอยู่เป็นประจำ จึงอยากจะขอเชิญชวนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี สามารถที่จะมารับชมและ เพิ่มเติมความรู้ของตนเอง แล้วนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของท่านต่อไปได้ครับ
ครับและนี่คือประโยชน์ของโคกหนองนาโมเดลที่โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ณ ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านบ่อหวีตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ทางรายการคืนคุณให้แผ่นดินต้องขอขอบพระคุณท่านพันเอกมนิตสิริรัตนากูลรองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 ในฐานะหัวหน้าจิตอาสา 904 ภาค 1 ที่มาให้รายละเอียดในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง
หนูมีความภูมิใจที่ได้เข้ามาทำงานในโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 หนูดีใจที่ได้มีรายได้ในช่วงที่งานหนูตกงาน ให้หนูมีเงินได้เลี้ยงชีวิตของคนในครอบครัว หนูขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
เข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
อาหารมื้อนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทาน แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาหารมื้อนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทาน แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาหารมื้อนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทาน แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เชิญรับประทาน
ดิฉันขอขอบคุณพระองค์ท่านที่ได้พระราชทานอาหารกลางวันให้กับดิฉันและลูก ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
จากการดำเนินการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ณ ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านบ่อหวีตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระองค์ท่านทรงสืบสานรักษาและต่อยอดตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ตัวแทนพสกนิกรชาวไทย และรายการคืนคุณให้แผ่นดิน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน